สวัสดีครับคุณผู้ชมครับรายการเกษตรชาวบ้านนะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาพบกับแปลง หน่อไม้ฝรั่งที่บ้านหนองหม้อแกงอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกนะครับซึ่งเจ้าของสวนนั้นได้ติดต่อผ่านทางรายการนะฮะเพื่อจะเป็นการชี้นำนะครับในเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์โดยแท้จริงนะครับซึ่งไร่ของคุณแก้วตานะฮะซึ่งเป็นเจ้าของไร่ หน่อไม้ฝรั่งแห่งนี้นะครับได้ดูแลไร่ของตัวเองเป็นอย่างดีตั้งแต่การเริ่มต้นเตรียมแปลงนะฮะการปลูกนะครับรวมถึงทั้งการดูแลรักษาการใช้สารชีวภาพอินทรีย์และก็การเก็บเกี่ยวนะครับในเรื่องของการตลาดด้วยนะฮะได้ทราบข่าวมาว่าที่นี่นะครับได้รับความสนใจส่งออกถึงต่างประเทศด้วยนะฮะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปชมกันครับ ดูแลรักษานี่ยากไหมครับ
ไม่ยาก
ทำไงบ้าง
มันชอบดินร่วนซุย ถอนหญ้า แล้วก็ให้ปุ๋ย รดน้ำแค่นั้นเอง
ปุ๋ยส่วนใหญ่จะเป็นปุ๋ยอะไรครับ
ปุ๋ยอินทรีย์ แล้วก็ให้ทางน้ำด้วย ให้ทางใบ ทางต้น
อันนี้ปลูกประมาณกี่ต้น
ในสวนนี้ใช่ไหมหนึ่งไร่ประมาณหนึ่งพันห้าร้อยต้น
แล้วการต้องการของตลาดนี่เป็นไงบ้างครับ
สูงนะ ส่วนมากก็ส่งนอก
ลักษณะการเก็บดอกนี่อาทิเช่นยกตัวอย่างดอกดอกยกตัวอย่างมาดอก ดอกเนี้ยราคาประมาณเท่าไหร่
มันดูเนี่ยมันจะต่างกันอย่างนี้ ดอกบาน ดอกบานกับดอกตูม
ราคามันประมาณเท่าไหร่
ถ้าดอกตูมราคามันจะสูงกว่า ดอกบานละสมมุตินะ ดอกตูมราคากิโลละหนึ่งร้อยดอกบานก็จะเหลือห้าสิบบาท เราเลยต้องใส่หมวก
ลักษณะทั่วไปนี่เขาจะใช้ประเภทอินทรีย์ทั้งหมดใช่ไหมครับ
ใช้อินทรีย์ถ้าถ้าเราจะส่งนอกเราต้องใช้อินทรีย์ เพราะตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรคนก็หันมากินแบบ อินทรีย์กันแบบปลอดสารพิษ นะมันจะปลอดภัยกว่า
แล้ววันหนึ่งนี้เราเก็บผลผลิตได้ประมาณกี่กิโล
ใหม่ๆมันก็จะได้ประมาณแค่กิโลกิโลกว่าสองโล แต่ถ้าอายุมันได้ประมาณสัก สิบสองเดือนแล้วนับแต่วันที่เราปลูกลงแปลงใหญ่นะมันก็จะประมาณสิบห้าโลขึ้น
อย่างนี้อายุอายุของเขานี่ประมาณกี่ปีถ้าดูแลดี
ดูแลดีๆก็แปดถึงเก้าปีหรือไม่ก็อาจจะยาวกว่านั้น
การดูแลรักษานี่ยากไหมครับ
ไม่ยากก็มันก็แค่เรา พรวนดินให้น้ำใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยก็จะมีให้ทางดินกับทางใบ แค่นั้นเอง
ทางดินนี้เป็นเป็นปุ๋ยประเภทไหน
ก็จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ เขาเรียกว่าอะไรอย่างเราหมักเองก็ได้ แล้วก็แกลบ ไม่มีอะไรมาก เราจะใช้วิธีการเก็บ เก็บมาทำลาย
หนอนเนี่ยนะฮะ
หนอนใช่
ยืนมุดหลายตัวเราก็ต้องใช้เวลาเก็บมันตลอด
อุ้ยมันไม่ขนาดนั้นเนาะมันไม่เยอะขนาดนั้น
อ๋อมันจะเป็นเฉพาะ
ใช่มันจะเป็นเฉพาะใช่ใช่
บางช่อเท่านั้นเอง
ช่วงไหนหนอนระบาดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วการตัดแต่งกิ่งนี้ต้องทำยังไงฮะเด็ดเด็ดกิ่ง
ก็เนี่ยให้มันเป็นแบบนี้เนี่ยจริงๆมันต้องมีไอ้นั่นอีกนะ เขาเรียกประคองต้นอีกนะ เนี่ยเราต้องประคองต้นแบบนี้อีก แต่นี่ยังไม่ได้ทำไง
วันหนึ่งสร้างรายได้ให้กับเราประมาณเท่าไหร่
อืม ถ้าอย่างเพิ่งเริ่มใหม่นี่มันก็จะประมาณ สักวันละวันละ เท่าไหร่เดีย ใหม่ๆนี่ก็ประมาณหกสิบบาทเหรอ ถ้าขายได้กิโลนึงก็หกสิบบาท วันแรกๆอ่ะ แล้วก็นานๆไปมันก็จะตกประมาณเป็นวันละพันน่ะ
สวมอะไรขาวๆเข้าไปเนี่ยเป็นอะไรครับ
เป็นหมวก
หมวกเขาใส่เพื่ออะไรครับ
ใส่เพื่อกันดอกบานเพราะว่าเราจะได้ราคาดี
ถ้าถ้าดอกบานนี่ราคาจะตกเหรอครับ
ราคาจะตกตกครึ่งครึ่งกันเลยแหละ
เดี๋ยวขอดูดูหน้าตาหมวกหน่อย อ๋อเป็นหมวกแบบนี้เป็นพลาสติกทำเองหรือเปล่าครับ
ทำเอง เป็นพลาสติกสีขาวพลาสติกหนาหน่อย
เพื่อจะใส่ไม่ให้ดอกมันบาน
ใช่
แล้วลักษณะการต้นมันอาทิตย์นึงมันมันขึ้นยาวประมาณเท่าไหร่ที่เราต้องการ
สามวัน
สามวันอ๋อ
อืมสามวันเก็บได้แล้วถ้ามันแตกหน่อมาเงี้ยสามวัน
นี่จะเป็นลักษณะให้ยังไงครับช่วงเวลา
ให้ทุกวันหรือวันเว้นวันคือดูดินว่าถ้าสมมติว่าให้มันชื้นนะให้มันดินมันชื้นอยู่ถ้าสมมติว่าดินมันแห้งหรือแข็งหน่อจะไม่ค่อยออก
อ๋อไม่ได้จำกัดว่าสองวันให้ทีอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่จำกัด
อ๋อ
ดูตามความเหมาะสม
แล้วให้ทีนี่ประมาณกี่ชั่วโมงอะครับก็ต้องสังเกต
ดูตามความเหมาะสมใช่
อ๋อ
ว่ามันชื้นหรือยังแล้วดูดินอะถ้าเป็นดินร่วนปนทรายหรือดินทรายขนาดนี้นะมันก็ ให้แค่ไหนมันก็แค่ชื้นแต่มันก็แห้งแต่ถ้าเป็นดินเหนียวนี่ เราต้อง อย่าไปให้เยอะหรือไม่ก็ถ้าเป็นดินเหนียวอาจจะให้วันเว้นวัน
แล้วอย่างนี้ลักษณะดินไหนจะปลูกได้ดีกว่ากัน
มันชอบดินร่วนปนทรายหรือดินออกแบบทรายเยอะ มันจะเติบโตได้ดีกว่า
ครับ อืม
แล้วก็การเกิดโรคก็น้อยกว่า ถ้าดินเหนียวเกิดโรคง่ายกว่า
และการลงทุนระยะเริ่มต้นนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
เอาสามถึงสี่หมื่น
ระยะเริ่มต้นต่อไร่
ต่อไร่
นี่ถ้าทำเป็นธุรกิจใหญ่ๆก็ต้อง
ตอนจนถึงเราเก็บเกี่ยว แนะนำให้ทำแค่คนหนึ่งอะเต็มที่เลยสองไร่ ครอบครัวหนึ่งให้ทำแค่สองไร่พอเพราะว่ามันดูแลเยอะถึงทำมากไปทำสิบไร่มันก็ได้ผลผลิตก็แค่ประมาณเหมือนสองไร่
อืม
จะได้ไม่ไม่ดีอะแล้วแถมอีกผลผลิตก็จะได้ ต้นน้อยต้นไม่ใหญ่
อืม
เพราะเราไม่มีเวลาที่จะดูแลมัน
การให้ปุ๋ยนี่ให้ยังไงครับ
ปุ๋ยอ่าให้แค่ถ้าช่วงให้ช่วงให้ผลผลิตให้สิบห้าวันให้ครั้งหนึ่งเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะ
ครับ
แล้วก็ถ้าสมมติว่าเป็นช่วงพักต้นก็แค่ครั้งเดียวพอ
ครั้งเดียวนี้จะอยู่ได้ประมาณกี่วันนะ
มันก็จะอยู่ได้เป็นเดือนจริงๆแล้วมันจะประมาณเดือนละครั้ง
อ๋อ นะครับ
แต่ช่วงให้ผลผลิตเนี่ยเราก็สิบห้าวันให้ครั้งหนึ่ง
ส่วน
เพราะว่าช่วงพักต้นนี่คือเราจะต้องถอนต้นทิ้งออกหมดเลยช่วงหนึ่งเดือนนะนะอันนั้นนะเราจะให้ปุ๋ย ดูแลอีกที
แล้วอย่างเช่นวัชพืชพวกหญ้าอะไรพวกนี้
ถอน
ถอนเหรอฮะ
ถอนอย่างเดียวในแปลงเพราะว่าถ้าเราฉีดยาฆ่าหญ้ามันจะไปกระทบกระเทือนหน่อไม้ไม่ออก จะทำให้หน่อไม้เราไม่ออกผลผลิต มันจะชะงักกับการออกเลย
แล้วแล้วเรื่องของการดูแลรากนี่เราต้องดูแลเป็นพิเศษไหมเพราะเพราะ
ไม่ไม่ตอนแรก ตอนแรกเราก็ต้องฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อราก่อน
อ๋อ
การทำก่อนที่ว่าเราจะยกแปลงเนี่ยเราจะต้อง อ่าใส่ปูนขาวเราจะต้องเขาเรียกว่าอะไรฆ่าเชื้อให้มันหมดก่อน เราถึงจะมายกล่องแล้วถึงจะปลูกเขาได้
แล้วเรื่องของการจำหน่ายระยะแรกๆนี่เราจำหน่ายตลาดทั่วไปก่อนใช่ไหมครับ
อ่าใช่ค่ะเพราะว่าเราจะได้ราคาดีกว่า ถ้าเราส่งตลาดราคามันจะถูก
แล้วหลังจากนั้นก็
อ่าหน่อไม้ออกเยอะแล้วเราก็ส่งบริษัท
บริษัทเขาจะมาดูก่อนไหมครับมาตรวจสอบก่อนไหมครับ
ใช่บริษัทก็จะมาตรวจสอบก่อนใช่ว่าปลอดสาร
แล้วโดยปกติกลุ่มลูกค้านี่เป็นเป็นตลาดแบบไหนชาวบ้านทั่วไปหรือว่าส่งตลาดเลย
หมายถึงตอนไหนแรกแรก
ที่ที่เนี่ยตอนเนี้ยตอนเนี้ย
แรกแรกๆก็ แถวหมู่บ้านเรานี่แหละ
อ๋อ
หรือไม่ก็ตามตลาดนัดเขาก็จะมารับไปขายเพราะว่ามันยังขายได้ราคาถูก
อันนี้คือขายในราคาส่ง
ขายในราคาส่ง ก็ถ้ามุดจริงๆแล้วต่อไอ้รับจากสวนนี่ประมาณกิโลละณตอนนี้นะขายอยู่หกสิบบาท
อืม
คะไซส์คะเกต
อืม แล้วเรื่องเวลาของเก็บนี่ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
หกโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้า
เพื่อป้องกัน
อ่าเขาเรียกว่าอะไรหน่อมันจะแข็ง
อ๋อ
แล้วเราก็ต้องส่งบริษัทเขาเวลานั้นอะไรอย่างเงี้ย
นะฮะ
เพราะเราจะต้องมาตัดแต่งกิ่งอีก
แล้วอย่างบริษัทนี้เขาเขารับรับซื้อเราเขาจะไปส่งออกหรือยังไงทราบพอทราบไหม
อ่าส่งออกนอกประเทศด้วยแล้วก็ในประเทศเราด้วย
ราคาก็ต้องค่อนข้างสูงสิ
ก็ราคาก็อยู่ที่เกรด
ส่งออกบริษัทนี่เขาจะต้องเน้นในเรื่องของการปลอดปลอดสารเคมีใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ปลอดสารเคมีเพราะเราต้องส่งนอก
ตรวจสอบได้เลย
ตรวจสอบได้เลย
จะต้องไปทำ จี เอ็ม พี ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เพื่อเป็นการตรวจสอบสารเคมีในในหน่อไม้ฝรั่งของเรา
ใช่
แล้วถึงจะส่งออกได้ แต่ถ้ามีสารเคมีตกค้างผู้บริษัทชะงักทันที
ใช่ ก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะส่งคืน
ส่งคืน
ใช่ส่งคืนเรา
อ๋อส่งคืนเลยเหรอครับ
ใช่ ส่งคืนเลยตีกลับ
อย่างนี้ต้องค่อนข้างรัดกุมใช่ไหมในการ
ใช่ ตีกลับเลย
แล้วในในเขตหมู่บ้านนี่มีคนปลูกเยอะไหมครับ
ตอนนี้อะค่ะน่าจะอยู่ประมาณ สิบไร่ได้
แล้วอะไรมาดลจิตดลใจให้ทำหน่อไม้ฝรั่งนะ
มันมีผลผลิตและรายได้ทุกวัน ลงทุนน้อยลงทุนครั้งเดียวสามารถอยู่ได้ หลายปี
ถ้าเปรียบเทียบระหว่างการทำนากับหน่อไม้ฝรั่งอันไหนรายได้ดีกว่า
หน่อไม้ฝรั่งรายได้ดีกว่า ทำนานี่ มัน
เหนื่อย
เหนื่อยด้วยเหนื่อยมาก นนต้องทำเขาเรียกว่า ทำเยอะๆถึงจะเห็นผลผลมากทำสิบไร่นี่ยังกำไรทำเต็มที่เลยได้ประมาณสักเท่าไหร่สองสามหมื่นนะถึงไหมนะ น้อยกำไรน้อย สู้หน่อไม้ฝรั่งไม่ได้
ครับคุณผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมมาชมหน่อไม้ฝรั่งที่บ้านหนองหม้อแกงอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกกับคุณแก้วตานะครับก็ได้เล่าเรื่องราวให้ฟังตั้งแต่เริ่มต้นการผลิตจนเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับก้าวเข้าสู่ตลาดอาเซียนนะครับซึ่งเป็นแปลงที่ได้รับความนิยมณตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเกษตรอินทรีย์อินทรีย์ชีวภาพนะฮะคุณแก้วตาก็ได้เล่าให้ฟังวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่มาร่วมรายการเกษตรชาวบ้านและจะเป็นที่ไหนต่อไปนั้นให้คุณผู้ชมติดตามรับชมได้กับช่องทางนี้ทีวีออนไลน์ของเราวันนี้ขอบคุณคุณแก้วตามากๆนะฮะที่มาร่วมรายการสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ